ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูครับดอกเท้ายายม่อมครับผม นี่ฮะ ดอกของเขาจะสวยงามแบบธรรมชาติเลยครับ นี่ฮะ ทานได้ครับเพื่อนๆดอกเท้ายายม่อมครับ ขึ้นเต็มเลยครับสีขาวๆนะฮะ นั่นแหละครับ ของเขาเลยครับเพื่อนๆ ดอกเท้ายายม่อมชนิดนี้ฮะ เราเอาไปต้ม ครับเป็นสมุนไพรครับ ต้มจิ้มน้ำพริกเลยครับ อร่อยครับจะขมนิดๆเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง นี่ฮะเพื่อนๆดอกก็สวยงามแบบธรรมชาติเลยครับธรรมชาติเป็นผู้สร้างเลยครับเพื่อนๆนี่ฮะ ดอกจะสีขาวเกสรจะเป็นสีชมพูอ่อนๆเพื่อนๆมาเห็นแล้วจะชอบและถูกใจฮะ เต็มเลยครับเพื่อนๆ